เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่รอบเยาวชนเรื่อง เดอะ นัทแครกเกอร์ โดยคณะซามาร่าโอเปร่าแอนด์บัลเล่เธียเตอร์จากเมืองซามาราสหพันธรัฐรัสเซีย เป็นการแสดงในโครงการเพื่อเยาวชนในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ ยี่สิบเจ็ดทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนไทยได้เปิดโลกทัศน์แห่งงานศิลปะได้รับแรงบันดาลใจจากความงดงามของเสียงดนตรีและการเต้นรำซึ่งจะช่วยเสริมสร้างจินตนาการและปลูกฝังความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองและตระหนักในความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำความฝันให้สามารถเกิดขึ้นจริงได้เสมอ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและทรงมีพระเมตตาต่อเด็กเยาวชนผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสจึงพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เด็กเหล่านั้นได้มีโอกาสร่วมรับชมการแสดงบัลเล่ต์ซึ่งเป็นการได้รับชมครั้งแรกของเด็กและเยาวชนหลายคน โดยวันนี้มีเด็กและเยาวชนจากโรงเรียนวิทยาลัยมูลนิธิและสมาคม สี่สิบ แห่งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเข้าร่วมรับชมกว่า หนึ่งพัน คน การแสดงบัลเล่เรื่อง เดอะ นัทแครกเกอร์ นำเสนอเรื่องราวแห่งเวทมนต์ในค่ำคืนคริสต์มาสของเด็กหญิงที่ได้รับตุ๊กตานัทแครกเกอร์และต้องเผชิญกับกองทัพราชาหนูด้วยความกล้าหาญของเด็กหญิงจึงช่วยให้นัทแครกเกอร์สามารถเอาชนะราชาหนูและแปลงร่างเป็นเจ้าชายรูปงามพาเด็กหญิงท่องไปยังดินแดนแห่งขนมหวานผ่านป่าหิมะและดินแดนมหัศจรรย์ถือเป็นการแสดงสุดคลาสสิกบอกเล่าเรื่องราวอย่างเรียบง่ายสนุกสนานเต็มไปด้วยความอบอุ่นโดยการแสดงได้ผสมผสานระหว่างจินตนาการดนตรีและภาพฝัน คณะซามาร่าโอเปร่าแอนด์บัลเล่เธียเตอร์เป็นหนึ่งในคณะบัลเล่ชั้นนำที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานที่ยังคงเทคนิคการเต้นบัลเล่ต้นตำรับรัสเซียไว้อย่างเข้มข้น บรรเลงดนตรีโดยวงมูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra โดยมีนายเยฟกินีโคคอฟเป็นวาทยกรผู้อำนวยเพลง ภายหลังจบการแสดงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักแสดงและวาทยกรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานช่อดอกไม้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ อันหนึ่งวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารแก่เด็กและเยาวชนที่ร่วมรับชมการแสดงอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้